สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอน้องไอนานมาก
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไปไอ
ไอไบใช่ใช่ใช่สนุก
สงสัยว่าทำไมต้องเป็นคู่พี่น้องรองเท้าบินอ่ะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยไบร์ทซ้อมเต้นค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนเต้นแบบตีลังกากลับหลังเนี้ย แล้วรองเท้ากระเด็นมาลงหัวไอซ์เลย
อ๋อนี่เหรอที่มา
ใช่ที่มาของพี่น้องแบบรองเท้าบินป
อย่างนี้เลย
ู้มาตกหัวอะไรเงี้ยใช่
อ่าแล้วเป็นไงคะฟินไหมคะ
ก็เป็นคู่ที่ไม่ฟินแต่ว่ามันสนุกแน่นอนค่ะเพราะว่าแบบที่ผ่านมาคือมีแต่เพลงแบบมันๆโจ๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็แซวกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนไม่ก็ไม่ค่อยเห็น moment คู่นี้น่ะ
ใช่ เพราะว่าเราคือความจริงแล้วคนจะเห็นนะ แต่มันเป็น moment ที่แบบรู้กันนะอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็น moment ที่แบบว่า
ค่ะ
พี่แซวน้องน้องแซวพี่อะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบอย่าบอกให้ใครรู้
ใช่อย่าบอกให้ใครรู้
ค่ะแต่วันนี้มาพูดถึง สี่จี เป็นไงบ้างคะมาใช้กัน
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ปกติไอซ์เนี่ยชอบดูคลิปมาก ชอบดูแบบพวกแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบปกติมันก็อาจจะต้องรอโหลดนิดนึงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอเป็น สี่จี เนี่ยก็อาจจะเร็วปืดปาดปืดปาดทันใจเรา
ค่ะโดยเฉพาะเพลงเพลิงอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
โดยเฉพาะเพลงน้องไอซ์
ใช่ค่ะดู เอ็ม วี ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนใช้ สี่จี สามารถดู เอ็ม วี ได้โดยไม่ต้องรอเลย
รวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะใกล้วันเกิดแล้วนี่
ใช่ค่ะ สองมิถุนายนนี้ ก็ใกล้วันเกิดแล้วตื่นเต้นค่ะ เพราะวันเกิดปีที่แล้วเนี่ยเป็นวันที่เข้าบ้าน เอ เอฟ ใช่แล้วปีที่แล้วไม่ได้ฉลองกับใครเลยก็แบบว่าเข้าไปในบ้านแต่ก็ดีใจที่เราได้เข้าไงแต่ปีนี้ก็แบบว่าได้มามีแฟนคลับ แล้วก็ชวนเขามาฉลองด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จะจัดที่ไหนไงบ้างคะ
จัดที่โสดค่ะรัชดาซอยสี่
ค่ะเพราะว่าเราโสดใช่ไหมคะ
โสด
มีมินิคอนเสิร์ตด้วยเปล่าหรือว่า
เป็นมินิคอนเสิร์ตค่ะ ใช่ จัดวันที่สองมิถุนาประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยแหละค่ะรัชดาซอยสี่ใช่
สงสัยว่าไม่จัดพร้อมกับโซ่ไปเลยอะค่ะ
คนละเกิดกันน่ะคือเกิดคนละคนใช่
แต่มันใกล้กันมาก
แต่อาจจะอาจจะมีนะแบบว่าอาจจะมีแบบว่าแฟนคลับบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะมีจัดแบบมาแจมด้วยใช่
อ่ะของขวัญ
เพราะจัดข้างๆกันอยู่แล้ว ร้านอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญวันเกิดจะมีให้กันไหมคะ
ของขวัญวันเกิดเหรอคะ ต้องดูก่อนว่าเขาให้หนูหรือเปล่า <laughs> ถ้าเขาให้หนูจะโอเคให้คืน
แลกกันค่ะล่าสุดโซ่จะไปญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ใช่
โซ่ให้อะไรพี่ไอไหมคะ พูดกันหน่อยก็ได้ค่ะ
วันเกิดของขวัญวันเกิด
อ๋อ
ให้อะไรอ่ะ
แต่ซื้อช็อกโกแลตจากญี่ปุ่นมาฝากครับ
แค่เนี้ย
แค่นี้ ขอบใจนะ ดีไม่ซื้อแบบไอ้ขนมกล้วยอ่ะ
ผม
ค่ะขยับมาก็ดี
ผมไม่ค่อยมีตังค์พี่
อืมใช่
อ่ะพี่ไอตั้งใจจะอะไรให้พี่โซ่
ก็ไม่รู้ค่ะ ต้องดูของที่เขาให้มาก่อนเขาให้อะไรมา แล้วเราจะตอบแทนเอาไปให้แบบ ให้พอดีกันอะไรอย่างงี้ใช่
ล่าสุดจะไปญี่ปุ่นฝากซื้ออะไรไหมคะ
ฮะ
ฝากซื้อหนู
เออ
ฝากซื้อพวกแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบคำถามแต่ไม่รู้เขาจะหาซื้อให้ได้หรือเปล่า
ซื้อได้ไหมคะ
เขาไม่ใช่คนญี่ปุ่น
ตังค์
โอ้โหตัง โซ่ดูงกอ่ะ
ไม่ได้งกครับบ้านผมไม่ได้เป็นคนรวยพี่ผมก็ทุกวันนี้ก็ทำมาหากินกินหาเช้า
ซีเรียสทำไมก็
ไม่ใช่หาหาหาเช้ากินค่ำพี่
อ่า
ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วย
จ้า
อ๋อตายเชื่อไหมอ่ะ
ไม่เชื่อ ค่ะก็แล้วแต่เขาค่ะจะซื้ออะไรมาฝากก็แล้วแต่เขาใช่
อ่าอ่าเนื่องในโอกาสวันเกิดคล้ายกันแฟนคลับฝาก birthday มาจะว่าไงถึงแฟนคลับบ้าง
ไปครับฝาก
ใช่ก็ตัวเองวันเกิดใกล้กันไง
อ๋อครับ
อยากพูดถึงอะไรแฟนคลับไหม
ก็ วันที่สองมือมินิคอนเสิร์ตผมก็วันเกิดผมด้วยนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ
ไม่ใช่วันเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่เออ
วันที่ห้า
อ่าแต่ว่าตัวเองมีมินิวันที่สอง
ใกล้ใกล้
ใช่
อ่า
บ๊ายบาย
ของไอ้ไหนเกิดวันที่สอง
เอาไปบ้าง
ไอ้เกิดวันที่สองแล้วก็มินิคอนเสิร์ตวันที่สองด้วยถ้าใครอยากดูสองคนก็ดูได้เลยสองคนเดินซื้อบัตรสองที่แล้วก็เดินดูอะไรอย่างเงี้ยสลับกันเป็นเพลงๆไป
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำข่าวด้วยเนาะ
ค่ะดีมาก
Happy birthday ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ